พ่อเห็นนะชอบพ่อเห็นชอบเฟื่องฟ้า
ไม่มัน
ทำที่รองไว้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป <laughs> แล้วไอ้นู่นอ่ะ
โอ้
ไอ้ชวนชมไอ้ดำๆเอาต้นไหน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน โหอลังการมากๆ โหดูต้นนี้ดิ
เออตอนนั้นต้น
โอ้โห
สะพรั่งเลยอ่ะ
ต้นใหญ่ข้างทางก็แน่นอย่างเงี้ย
ครับ เห็นมาแล้วโหเนี่ย
โห ตายตายตาย
หน้านี้ทำไงก็ออกดอก หน้าของมันไง
ฤดูของมันละ สาวิตรี ดีนะดูแลง่ายดี ได้ใส่ปุ๋ยไหมเนี่ยครู
ใส่
2577เหรอ
2577
เขาบอกมันจะดีกว่า82424มั้ง
เพราะว่า เขาบอกว่า อันเนี้ยมันคือใบนะ ไอ้สีเนี่ย
เหรอ
เขาเรียกใบประดับ ส่วนดอกก็คือไอ้ที่มีสีขาวสีไอ้เนี่ย
อ๋อ
โอ้เกส
ข้างในสีขาวๆเนี่ย
แกนข้างในเนี่ยนะ
สีขาวๆนี่คือดอก
เหรอ อ้าว
อันนี้คือใบประดับ
ไปประดับ
คราวนี้ว่าเราก็เล่งใบ
อ๋อ
เนี่ยดอกเขาคือนิดเดียวในเนี้ย
โอ้
เหรอ
เนี่ย
เข้าใจ
เขาว่างั้น
ผ่าไปมันจะมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะ
อืม
ครับ เออแล้วเข้าใจว่าทุกวันนี้ก็ดอกคือดอกก็คือสีเนี่ยแหละ
เนี่ยคือในหลอดนี่เนี่ยคือดอก
เออแต่ว่า มันก็เหมือนใบมันแหละเนาะ
ใบประดับ มีเส้นใบ
โอ้ ดู
ตอนนี้ก็ใบได้เยอะนะ
ไซส์มินิ
ถ้ามันออกดอกเต็มต้นมาสีอะไรก็สวยใช่ไหม
ใช่โอ้โห ป่า ชมพูเนี่ย โห ยิงตัวนี้นะ ยอด อืม อยู่ได้ทั้งวันน่ะสวนต้นไม้เนี่ย อันนี้ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายนี่เนี่ยผมรื้ออย่างเงี้ยรื้ออย่างเงี้ยแล้วก็มาใส่ดินใหม่พอมันแตกมาก็จะเป็นดอกเลย
เหรอ ไม่ต้องประนีประนอมอะไรเนาะ
ไม่ต้องเนี่ยอย่างนี้เลย เนี่ยเริ่มแตกให้นะ
อืมเออ
เริ่มแตกครับ ไอ้ยอดใหม่เนี่ยพอนั้นแล้วก็จะเป็นดอกเลย เนี่ยแตกแดงๆเนี่ยไม่ตายนะใครเห็นก็นึกว่าตาย
มันทนเลยเนาะ เออ เป็นซากเป็นตอมันก็ยัง
แต่ถามว่ามีตายไหมก็มี
เป็น ธรรมชาติ มีเกิดก็มีตายไง
เริ่มแตกหมดแล้ว
อืม มีสาวิตรีต้นเล็กไหม ไอ้ที่เอาไปรอบนั้นอ่ะให้เขาไปหมดแล้ว
ต้นเล็กๆแบบไหน
พระเข้ามาไอ้ต้นเล็กที่กระถางที่วางอยู่แถวข้างหลังน่ะสาวิตรีอ่ะต้นเท่านิ้วโป้งนิ้วก้อยอันนั้นให้เขาไปแล้ว
อ๋อมี ยังอยู่ที่เดิม
ต้น ต้นเล็กตอนนั้นเอาไปสี่ต้นอ่ะ
แต่ว่ามันจะรกๆหน่อย
พระเขามาแล้วก็เลยให้เขาไปเดี๋ยวเราอยู่ใกล้ๆเขาอยากได้ไงมันสวยดิ โอ้กระถางใหญ่ๆเนี่ยใบเท่าไหร่เนี่ย
ใบเท่าไหร่แล้วเอามาถอดเอาใส่กระถางพลาสติก <laughs> แล้วก็เอามาไว้รอง เนี่ย
เออ
เหลือแต่ไซส์นี้แล้ว อีพวกนั้นมีแต่มันจมมองไม่เห็น
เออน่ะ อ๋อมันต้องไปรื้อมาใหม่น่ะ
เนี่ยสาวิตรี
งั้นเอานี้แหละไปอ่ะ
กำลังจะออกดอกทั้งนั้นนะเนี่ยผมตัดไว้แล้วไงเนี่ยกำลังติ่มทั้งนั้นนะ
อืม นี่นะส่งนี้
เอาทรงทรมานใจด้วย
อ่ะทรงแบบเนี่ยเก๋าๆเลยเนี่ยอุ้ย เก๋าดีนะเนี่ย
เลือกไว้
นะสองต้นพอแล้วช่วงนี้งดเอฟต้นไม้แต่ก็มีดอดๆบ้าง เอฟแล้วก็ฝากเขาเลี้ยงไว้ก่อนของตัวเองยังบริหารจัดการไม่ได้
F แล้วไม่เอา
เอฟแล้วฝากเขาเลี้ยง
อย่าง F อะไรชวนชมนะ
ชวนชมแหละ ของต้นเอง ทีนี้เราจะเล่นพันธุ์ไอ้นั่นที่มันดอกดกๆอ่ะ ไม้สีก็เล่นอยู่ ไอ้พันธุ์ที่ดอกดกๆเลยอ่ะ
ก็ที่เด่นสุดก็ไอเนี่ยเนาะไอ แดงอุดมอะเนาะ
ใช่
ผมมองแล้วนะ
ไอ้ดอกสีชมพูเนี่ยมันจะมีสายพันธุ์มัน ที่สวนหนองเรือขอนแก่นอ่ะอันนั้นดกก็ดกต้องสวนเลยช่อนึงเนี่ยโอ้โหย
ไอหนองเรือมันใช่เจ้าที่ขายอยู่คลอง15ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอยู่ขอนแก่น
ไอเจ้านั้นไปอยู่ไหน
คลอง15ยังอยู่กับ
ไม่ไอเจ้าของไอคนที่ทำเดิมอ่ะเพราะว่ามันไปทำอยู่ทางอีสานน่ะ
สุรินทร์กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วอ่ะ
ใช่กลับมาได้ สักพักแล้วตอนนี้ยังอยู่
มาขายอยู่ที่นั่นนะว่า
ใช่อยู่ที่นั่นแหละตรงโรงแรมสำเภาทองอะไรเนี่ย
มันมีอยู่ร้านนึงใหญ่กว่าอีร้านที่ไอ ญาติมันไปขายอยู่ตรง
อันนั้นน้องชายจำหลัด
แล้วมาใหม่เมื่อ2 วันเนี้ยผมไปเมื่อวันอาทิตย์อะ ไอ้วันเสาร์ ผมไปแล้วผมไปเห็นแต่ว่าพอขากลับว่าจะแวะดูลืมแม่งนี่
แต่เขากลับมาแล้วกลับมาขายแล้วคุยกันอยู่
เยอะอยู่เยอะอยู่
ทำขายคลอง15ไงก็ได้
ต้องคุณภาพของเขาคุณภาพ
ก็ดูจากเขาแหละต่อจากเขานั่นแหละถึงทำเป็นอ่ะเขาบอก พอแล้วพอแล้วสามต้น เอาไป แบบ ล่อ <laughs> โอ้นี่ไอ้นี่อีกเหรอไอ้ตอมันน่ะเหรอ
ต่อมา เดี๋ยวเหมาไว้อัดมานั้นน่ะ
เฮ้ย
เนี่ยผมรื้อแล้วผมก็ใส่ใหม่แล้วก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยพอมันแตกก็เอาเข้าไปวาง
โอ้เยอะ
เนี่ยตอยอัดทั้งนั้น
ตัวนี้ตอมันทั้งนั้นเลย อลังการ งานสร้าง